นี่เหรอ มีสิตอนแรกอะเพิ่งมาเมื่อวาน มันจะได้อยู่หรอกอันแต่ไม่เยอะอะค่ะ และทีนี้ไอ้หมวกอย่างนี้นะคะห้าสิบชิ้น
ครับ ครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อส่วนรพสตด้วยทั้งหกแห่งนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งอสมที่จะเป็น เหมือนเอ่อคนที่ช่วยเราทำงานประสานงานกันกับทางชุมชน
ใช่แต่
เอออ่า
โรงพยาบาลเบญจลักษ์นี่นะ
อ่าถือไว้
กับคุณหมอพรทิพย์
ของพวกมาเลยท่านผอพวกมาเมื่อ
ก็
ก็ถูกใจแม่
ทั้งโรงเรียนวิชิต เข้ามาไม่ถึง
จำเป็นนะคะก็เป็นห่วง
ก็จะเป็นโซนโซนนู่นก็จะเป็นโพสีสุวรรณโนนเอ่อสิงห์โนนคูณน้ำเกลี้ยงนะครับที่ยังเล็กๆอยู่
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ลองใช้งานเลยนะคะ
สามห้าจุดหก เจ็ด
สามห้าจุดเจ็ด
ครับ สามห้าจุดสองครับ ถอดแมสไหม
ช่วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะของอำเภอกันทรลักษ์ มีอยู่สามสิบสี่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ ทางอำเภอก็เข้าออกจับหน่วยอีก ยี่สิบตำบลแต่ก็มอบท่านในอำเภอไปอีกสิบเก้าเครื่องนะคะ ในในส่วนนี้ก็ได้ ความอนุเคราะห์จากหลายๆท่าน เจ้าเจ้าหลักใหญ่ก็ท่านรองโฆษกรัฐบาล คุณไตรสุรีไตรสรณกุลน้องกวางนะคะแล้วก็คุณแม่แล้วก็ ญาติพี่น้องอะไรช่วยกันค่ะ เครื่อง วัดอุณหภูมินะคะจะให้ โรงพยาบาลละสองเครื่องแล้วก็แมสนะคะ แล้วก็จะเป็นเป็นเจลล้างมือ ที่ของใช้จำเป็นอยู่กับโรงพยาบาลนะคะ